อยู่กับแม่สิวิไลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาเพิ่นแบไปเบิ่งอัน อยู่ได้แต่สามใบพี่น้องเอ้ยบ่ถอดบ่หยังเลย เบิ่งสภาพเส้นทางพี่น้องเอ้ยบ่ว่าให้แม่น้องโซ่พาพี่สังพี่น้องอันนี้
บ่ได้ได้เอื้อยได้โล5,000 อย่ามันบ่สูง
โซ่ก็บ่เคยเห็น นี่
โลหนึ่ง
มามื้อนี้กาทักทายสบายดีจ้า FC เบอร์สปูสคนเนาะกาพ่อก็แม่น้องโซ่ก็เป็นเวลาตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาพร้อมกับอากาศพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศกะยามฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตกเบิดมื้อเบิดเว้นสนอกแต่ว่ามื้อนี้แม่น้องโซ่กะสิแวงเวลาไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่หากะจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยเนาะคันเฮาแต่ซื้อกะจักสิเอาเงินมาแต่ไสหลวงหลายไผมากเนาะโอเคแต่ว่าแม่น้องโซ่ว่าอันสิไปเลาะหาเบิ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าได้ข่าวว่าเฮ็ดออกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้บ่กะเดี๋ยวเบิ่งไปนำแม่น้องโซ่เนาะแต่ว่าไปกะบ่ได้ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยไปกับแม่ศรีวิไลเพิ่นเนาะไปกับสายลุยเพิ่นเนาะกะสิลุยคือเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าส่วนแม่น้องกีบเพิ่นก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่โลกาถานะเนาะแต่ว่าแม่น้องโซ่ก็ไปกับแม่ศรีวิไลเพิ่นก็ไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดหรือว่าอิหยังต่างๆเลยพี่น้องเอ้ยคันไดหยังก็เอาเนาะแต่ว่าส่วนอาการของตาก็คือแม่น้องโซ่เว้าไปเด้พี่น้องเอ้ยเนาะกะเพิ่นกะคาสิว่าดีขึ้นก็บ่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะกะนับมือนับถอยลงเนาะแม่น้องโซ่ก็ต้องทำใจพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยนอกจากว่าทำใจคือแม่น้องโซ่ว่าเนาะโอเคกะตา ครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพร้อมกับมีดเนาะโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซ่ก็กราบขอขอบคุณเนาะ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจหรือว่ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโซ่ตลอดมาเนาะให้คำแนะนำดีๆให้แม่น้องโซ่แม่น้องโซ่ก็กราบขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวรุ่นก็แม่น้องโซ่กับแม่ศรีวิไลว่าสิได้หยังรอบแรกมื้อนี้เนาะไป ส่วนแม่ศรีวิไลเราก็ย่างก้นพี่น้องเอ้ยเนาะกลางกระจงแล้วย่านเปียกสนอกซ้ายเส้นทางบ้านแม่น้องโซ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
สบายดีพี่น้อง
อุ่นสบายมาแตะไก่แม่ศรีวิไลเพิ่นสิพาเพิ่นไปเลาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่กะหลายผ้าหลายปีเพิ่นบ่ฮู้จักเส้นทางไปดอกพี่น้องเอ้ยข่อยสิพาเราไปถิ่มใบกลางป่าพี่น้องเนาะอย่าให้เราลงทาง
จักทางมาอยู่ดอก
ฮู้จักทางมาอยู่ดอกเพิ่นว่าเนาะ ไปอุ้ยเส้นทางพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิอยากว่าพูนน่ะไปจนบ่เป็น
ฝนตกแห้งนะ
แม่น
ไม่ล่ะ
ตอนนี้ก็คุ้มยางอยู่กับแม่สิวิไลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาเพิ่นแบไปเบิ่งอันป่าเฮ็ดที่ว่าเคยออกนะพี่น้องเอ้ยนะป่าเฮ็ดที่ว่าเฮ็ดโคเคยออกนะ
อยู่ไส
อยู่นะมันจะเป็นป่าอันต้นขะยอมที่เขาว่านะเพราะว่าต้นขะยอมนะมันสิมีแบบจะพวกเฮ็ดเพาะหรือว่าเฮ็ดหยังต่างๆนะจะมักออกอะไรแม่สิวิไล
โอ้ย
เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นแม่สิวิไลแล้วก็เป็นไอเป็นบัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ
แต่ว่าแม่น้องโซกเองก็รู้สึกว่าเจ็บแอวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นว่าสิไปอันรักษาอยู่ ว่าสิไปให้แพทย์เพิ่น กวดเบิ่งให้ย่านว่าเป็นมะไข่ดังหรือว่าอิหยังต่างๆเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้แม่น้องโซก็ยังเจ็บอยู่นะ ก็เจ็บแห้งเติบพี่น้องเอ้ยจนว่าก้มก็บ่อยากไล่นะ สงสัยอาจสิเป็นแม่น้องโซ่ก้มหลายหรือว่า แต่ว่าแม่น้องโซ่ก็เจ็บมาตั้งแต่อัน มาแต่จันทบุรีพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่น้องโซกนั่งรถนะ มันค่ำหลายแล้วแม่น้องโซกเก็บมาเลยนะ แม่น้องโซกว่าสิไปหาเบิ่งอยู่เบิ่งยามากินอยู่ คันเฮาปาไว้เฮิงก็อย่ามันเป็นแนวอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นตะม่วนเลยล่ะ
เบิ่งเส้นทางย่างกับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ปุ้ยขนาดว่าแม่น้องโซกย่างยังเตือเตือดคาถาว่าขี่รถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่โอ้ยโค้มกันอาญะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเส้นทางพุ่นนะแต่ว่ามาในปีนี้หรือว่าท่องปีนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องโศกอะจะมีความเจริญขึ้นหรือว่าอหย่างต่างๆแต่เพิ่นมาพัฒนาคือแม่น้องโศกเว้าไปเนาะเพิ่นจะมาตั้งโรงงานหรือว่า โรงงานผลิตแป้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะมีรายได้ให้แต่ละครอบครัวเพิ่นเขาเฮ็ดหรือว่า มีเวียกเฮ็ดงานทำเลยพี่น้องเอ้ย นี่ฮอดบอนหาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า คือบ่เห็นมีพี่น้องเอ้ยหรือว่าบ่ทันละออกบ่หรือจังไดนะ เพราะว่ามันจะออกเป็นบางเดือนนะ แต่ว่าตอนนี้ประมาณเดือน8นะ เลาะเบิ่งกะบ่มีเฮ็ดกะสิได้ไปหาในใหม่ต่อพี่น้องเอ้ย ฮอดก้อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ พาแม่สิไปเพิ่นมาเวหาเบิ่งหน่อไม้นะ แต่ว่าหน่อไม้ก็พวมออกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันจะเป็นหน่อไม้สังไพนะ แต่ว่าออกก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเสี่ยงงัวก็กัดหมดนะ นี่ ตัวนี้กำลังจุบุอยู่
โยตัวไรง่วงกัดเอา
เรามากะสิฮอดหัวหน้าป่าแม่น้องโซพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพอดีเลยแม่น้องโซสิพาไปเบิ่งอันต้นกล้วย ต้นกล้วยขาวพี่น้องเอ้ยเนาะใครเคยเห็นขาวบดใบขาวบดกก เนาะเดี๋ยวแม่น้องโซสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาแม่สิวิไลไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อน
ชิดโยมมันนี่น้องบักใหญ่พี่น้อง
ทางแม่สิวิไลเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงบ่เอิ้นพี่น้องมา เอาแต่นอต่ำๆพี่น้องเอ้ย นอสูงป้ามันขึ้นยาวซะก่อน โอ้โห หน่อไม้พี่น้อง ไม่ ทั้งนี้มีแต่เขาเจ้ากินหน่อไม้สังไพ่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ฮอดหน้าป่าแม่น้องโซกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สวนกล้วยสวนอ้อยเรา เดี๋ยวแม่น้องโซกสิพาไปเบิ่งอันกกกล้วยขาวเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันต้นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่ง เราอยู่สองเฒ่าเราเลย ลูกหลานเราก็จักไปไสหมด ลูกหลานเราก็มีแต่แม่น้องโชคนี่แหละหลานเรา แต่ว่าลูกเราบ่จักว่าอยู่ไส นี่เดี๋ยวแม่น้องโชคสิพามาเบิ่งกกกล้วยขาวพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ใหญ่บ่สูงเลย อยู่ได้ประมาณสามใบ บ่ออก บ่ออกก็คือต้นกล้วยชนิดอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ถ้าว่าต้นกล้วยชนิดอื่นมันจะใหญ่หรือว่ามันจะเติบโตขึ้น แต่ว่าอันนี้ที่ว่ามันสิอาจสิเป็นมหัศจรรย์หรือว่าอีหยังเขาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขาว ขาวแฮงอีหลีหรอนะ นี่ อยู่ได้แต่สามใบพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ถอดบ่หยังเลยตั้งแต่เกิดได้ นี่ ความขาวนี่เฮาเอามือใส่ประมาณนี้ เฮาจนเห็นพี่น้องเอ้ย เฮาจนแนมเห็นได้ว่าขาวแท้เนาะ แม่น้องโชคก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือจังว่าเฮ็ดให้ปรากฏการณ์มันเกิดเป็นแนวนี้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าเพิ่นอาจสิเป็นวิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แล้วแต่ความเชื่อถือแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เพิ่นก็เกิดก็คืออยู่สวน แล้วก็อยู่สองเฒ่าตายายพี่น้องเอ้ย ลูกหลานบ่ได้อยู่นำนะ ลูกหลานก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน หาเงินหาคำพู้นแหละ เราก็อยู่สองคน หน้าป่าแม่น้องโชคพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องโชคก็ยังอยู่หน้าป่าอยู่ตอนนี้ กับแม่ศรีวิไลเพิ่น แต่ว่าแม่ศรีวิไลเพิ่นก็ไล่หน่อไม้นะ แต่ว่าแม่น้องโชคก็ทันได้ไล่หยังดอก แต่ว่าคือสิได้กินหน่อไม้อะไรพี่น้องเอ้ย บ่แลงเนาะ แต่ว่าแม่น้องโชคก็สิเลาะเมือเรื่อยๆนะ ก็มีแนวเก็บแนวเอา พ้อหยังก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ นาเรามีทั้งกกกล้วย อ้อย ซอยปี มีครบพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ทันลงดำนาอะไรป่าแม่น้องโชค เพราะว่าอันลูกสาวเพิ่นบ่ทันได้มา เพิ่นมาแล้วก็จังสิเฮ็ดไร่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราอยู่สองเฒ่าเรานะ บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาหยัง เดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิได้เลาะเมือเรื่อยๆนะ ย่างไปย่างมาก็ตะเว็นยับลงยับลงแต่พี่น้องเอ้ย บ่ฮอดป่าเห็ดป่าหอนซ้ำ ทั้งเบาอันเบาไผ่เพิ่นก็โทรมาว่าไห้ละ เบาไผ่ก็ได้ ย่างบ่ทันฮอดป่าเห็ด โทรมาหาแม่สิได้บางอย่างนี่ว่าไห้เรา จังว่าฟ้าวย่างเมือนี่แม่น้องโชคก็เลยบ่ได้หยัง ไฟก็ตาเป่าเมือพี่น้องเอ้ย ได้กินแกงหน่อไม้นำแม่ศรีวิไลเพิ่นพุ้นแหละ ตั้งใจว่าไปหาเห็ด แต่ว่าตั้งใจว่าสิไปเบิ่งเห็ดหูหนูแหละพี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮอดหรอก เบาไผ่เพิ่นไห้ล่ะ
ไปแกงกินเห็ด <laughs> ไปแกงกินหน่อไม้นี่ล่ะ
ไปแกงกินหน่อไม้
แกง
แม่ศรีวิไลเพิ่นว่า
ต้มเลยแกงเอา
ทำอิดว่าอยากต้มแล้วว่าคันได้หลายเนาะ แต่ว่ามันได้บ่หลายก็สิแกงเอาพอได้กินแลง แต่ว่าหน้าบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ ปาดย่างมาทางหน้าดิมาพ่อหอยพี่น้องหอยเชอรี่ นี่ แม่น้องโซ่ก็สิได้เอาหอยแหล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ นี่ แม่สีวิไลเพิ่นได้หน่อไม้แม่น้องโซ่ก็สิเก็บเอาหอย ปาดกินข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พุ่น
ย่างขาเด้อ
นี่ แต่ว่าส่วนแม่สีวิไลเพิ่นนี่เพิ่นย่างถ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งบ่ไผ่เพิ่นไห้นะ เดี๋ยวแม่น้องโซ่สิเก็บเอาหอยก่อนจักหน่อยจะเข้า หอยกินข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ใส่เกลือโปกลงคักแน่โลดบาทนี่ ใส่ละ ตัวนี้บักง่าย หอยก็ได้กระดังน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปแม่บักนี่เฝ้าเทียมมา
ทางแม่น้องกีบโทรน้ำไอ้เด้
พ่อไปไว้
เบาไผ่เพิ่น ให้เพิ่นโซนะ
ไป
ก็สิได้มื้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซ่ก็ได้
อันเสียมมัน
โอ้แม่สิไปได้ดอกกะเพราย่าง
เป้งลงพ่อเป้งลง
ลูกชายเราให้
นี่เด้อขุดแก้เด้อ
แต่ว่าส่วนแม่น้องกีบเพิ่นโลกกะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องโซ่ก็บ่ได้หยังมาไล่แต่หน่อไม้มากับแม่สิไปได้เพิ่นเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิไปตลาดนะไปซื้อของให้ตาแนวกินแนวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยของบำรุงให้เพิ่นนะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้หยังแน่แต่ว่าเส้นทางก็ยากยากพี่น้องเอ้ยสิไปไสก็ดีแม่น้องโซ่ละขึ้นงอขึ้นเงียงอยู่ เนาะเดี๋ยวไปก่อนเพราะว่ายามมันค่ำเขียดจีน่าก็ออกห้องเลยพี่น้องเอ้ยจะค่ำสำไรเดี๋ยวแก๊ดแก๊ดแก๊ดมันห้องอยู่ เบิ่งสภาพเส้นทางพี่น้องเอ้ยบ่ว่าให้แม่น้องโซ่อยากไปจังได แต่ว่าถือโอกาสเลยแม่น้องโซ่ไปกะแม่น้องโซ่ก็สิไปซักยาเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องโซ่ปวดเอวก็แม่น้องโซ่เว้านะ เพราะว่ากินยาแล้วมันก็บ่ดีขึ้นพี่น้องเอ้ยสงสัยว่าแม่น้องโซ่ว่า อาจจะเป็นแบบเส้นแม่น้องโซ่ยานแบบมันอักเสบอักยังหั้นนะแม่น้องโซ่ก็เลยใช้เพิ่นกวดแล้วก็คันว่า เส้นแล้วก็ใช้เพิ่นซักยาให้นะให้เพิ่นกวดเบิ่งก่อนยานว่าเป็นไข้ดังหรือหยังต่างๆเลยเพราะว่าเวลาแม่น้องโซ่ก้มมันจะเจ็บแล้วมันก็น่วงพี่น้องเนาะ เจ็บแห้งเลียหรอพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซ่จะเฮ็ดหยังบ่ได้นะขนาดย่างซื่อๆเฮายังรู้สึกว่าเฮาเจ็บ ปาดเส้นทางพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าขี่รถนี่ก็รถเต้นก็ยังรู้สึกเจ็บแม่น้องโซ่นะค่อยไปพี่น้องเอ้ย ค่อยไปน้ำเจ็บแล้วก็ค่อยไปน้ำทางยากแน่ก็แม่น ปาดมาหอดกระโซกพอดีซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ทันเฮือขามซ้ำนะ นี่ เฮือก็อยู่พังนะผู้บักก็อยู่พังนะแต่ว่าน้ำมากพี่น้องเอ้ย เนาะมากจนบ่เห็นขัว โอ้ปาด เพื่อสิได้ข้ามพี่น้องเอ้ยเนาะอยากค้ำไปเติบผู้ใดพี่น้องโซ่ก็ได้ แต่ก็จักเสียจะได้พี่น้องโซ่ก็โดนๆเทื่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือโอกาสไปนำเลยเพราะว่าอันไปซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินให้ตาเพิ่นน่ะนะ ไปก็ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนแม่สิไปได้เพิ่นก็อัน แกงหน่อไม้เพิ่นแต่ว่าแม่น้องโซสิไปซื้อพวกผลไม้ให้ตั้งตาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินหยังบ่ได้พี่น้องเนาะกินได้แต่จำพวกเป็นหมักเกี้ยงหรือว่าอิหยังต่างๆเครื่องอยู่เครื่องกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางแม่น้องกีเพิ่นให้เงินมาก็ประมาณ300,000เนาะเพราะว่าทาง FC เพิ่นให้มาเพิ่นว่าเนาะก็กราบขอบคุณ FC หลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่เอ็นดูตาเพิ่นเนาะเมตตาสงสารเนาะโอเคก็กราบขอบคุณหลายๆให้เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะ มีจิตใจดีคำด้วยเมื่อหนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าเพิ่นก็ยับลงยับลงเด้อพี่น้องเอ้ย เครือก็สิขามค่ำนี่แม่น้องโซ่ก็ได้เพราะว่ายังสิแวซักยาอีกอยู่แต่ว่าห้านเขาว่าเขาบ่ทันได้ปิดหรอกแต่ว่าสิให้เพิ่นกวดหรือว่าอิหยังต่างๆให้คือแม่น้องโซ่เว้าไปนะเจ็บนี่เจ็บแฮงอะดีอะดอพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซ่น่ะจนก้มบ่ได้จนอันดำหน้าอันนั้นแม่น้องกิ๊บได้ประมาณคราวหนึง ก้มนี่เงยจนบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยน้ำตาเพราะอยากขู่ความเจ็บแฮงนะ จักว่ามันเป็นแนวใดแม่น้องโซ่ก็ยังบ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันเจ็บมานี่ก็ได้ระยะเฮิงเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแม่น้องโซ่ก็ทนเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็คิดว่าสิเซานั่นแหละแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิหนักขึ้นหนักขึ้นแม่น้องโซ่ก็ได้อยู่จนบ่ได้นี่นะเนาะเดี๋ยวนั่งท่าเรือได้พี่น้องเอ้ยนี่ ท่าเรือมา โอ้บักเขาก็ข้ามมาได้พี่น้องเอ้ยป้าดน้ำตี น้ำแห้งอะดีพี่น้องเอ้ยน้ำมากขึ้นได้ โอ้ยทางลงพี่น้องเอ้ยลำบากยากเข็นอะดี คันเดียว โอ้ยเขาตั้งไหนก็ได้บัดนี้ โอ้ย เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยมึงนี่อ๋อตุ๊ น้ำมากหลายแต่ว่าแต่ก่อนเคยเห็นครัวอยู่หั่นนะบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำมากแห้งดีเลย เพราะว่าฝนตกเมื่อวานก็เบิดมือมื้อนี้ก็เบิดมืออีก คันแต่บาอัน น้ำมากหลายก็เอามีแต่เอาวัก ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บักหน่อยจะบ่ค่อยเทศนะเพราะว่าเฮาย่านน้ำมันหลายแห้ง รถจนบ่อยากขึ้น มันเมิน ตอนนี้แม่น้องโซ่ก็สิฮอดตลาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแม่น้องโซ่สิไปรอเบิ่งตลาดแลงแล้วก็รออันซื้อหมากไม้ให้ทั้งตาเพิ่นก่อน ตลาดแลงก็สิยังเงียบแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแน่นะ นี่ตลาดมันคงสิโดน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาจะมีหยังแน่ป้ามีปลาแน่พี่น้อง เดี๋ยวไปจอดรถก่อน อ๋อหอมทุเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาพี่สัง ปลาพี่สังพี่น้องเอ้ยโซ่บ่เคยเห็น นี่ ทุเรียนโลจะได้เลย
ยังนะ 50
หน่วยเป็นตะแพงแต่มีแต่หน่วยตะปอกตะแปกแหม ป้าดกินนี่เตะดังขนาดทวนๆ
เกินนี่ว่าซุกนะ แม่น
ทุเรียนบ้านเฮาเองพี่น้องเอ้ยบ่แม่นทุเรียนหมอนทองเด้บ่แม่นทุเรียนจากทางไทยเฮาแต่ว่าเป็นทุเรียนบ้าน ทางบ้านเองนะแต่ว่าเนื้อมันจะบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เอาดอก
หน่อไม้กบ
มาเฮ็ด
เห็ดขาว
เฮ็ดคอนขาว
มีแต่ผักหญ้ากะหุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวซื้อสร้อยให้ยายก่อนว่าเพิ่นอยากต้มนะ มีแตงนี่
เอาสไลเดอร์
ถุงจะได้เด้
10,000นะ
ถุง10,000
เออ
ตัวปอกแล้วนี่เด้ซะ
10คือกัน
ตัวปอกแล้วนี่ก็10
เออทำทงสาวหากะคาย
อ๋อ3ถุง25นี่เด้ซะตัวดิน
10
นี่ก็ถุงละ10
เออมีแต่ทงละ10
เอา สร้อยเนาะ
อืมลอย
ถุงละ10 3ถุง25ก็จะเมื่อหลายแต่ก็สิถือยากแต่ค่อย
เออ อืม
<laughs> ยันถือมาบ่ไรมาคนเดียว เนาะ นี่มันจะเป็นแนวนี้ก็เอิ้นมักสะร้อยนะ เดี๋ยวเอา2ถุงซอย เนาะ มีในเบิดอยู่ที่เนาะเอามีในเบิดอยู่
จังแล้วมันหน่อย <coughs> ของเขา
หนักน้อยอยู่แต่มีในเนาะ
<coughs> ตัวนั้นของเขาอันนี้ของคอย
นี่ อ๋อตัวนี้
อืม
มีถุง10เนาะเขามักเปลือกเคี้ยวนี่ตัวนั้นเป็นจะได้มันแก้โพดบ่เรื่อย
ก็ไม่ได้แก่ในหนังแบบว่าพอดีเลยเด้อ
บ่
เบิ้งบ่ค่อยปอกให้ฮะ
อ๋อมันเป็นแนวนี้เนาะ
เออแบบนั้นมันเลืองใส่กระสอบคอยหักวันนี่หักอะไรก็มา
อ๋อ
นี่ผักไง
ตัวนี้ผักใหญ่
อืมตัวนั้น
ตัวนี้ผักน้อยตัวเขียว
ผักน้อยน้อยอีเดียเรา
เอาตัวเขียวนี่แหละเพราะว่าหมูกับผักซื้อแต่น้องหมูสิว่าเอาก็ซื้อตัวหาเมื่อให้บัวไอ้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเอา2ถุงเนาะ มีถุงใหญ่ใส่เนาะ
บ่มี
มักแตงนี่ขายจังไหน
หน่วย5,000
หน่วย5,000บ่ แม่นบ่หน่วยจะได คือสิเสื้อเมื่อหนักค่อยๆ5,000บ่
อืม
5,000ก็ขายบ่
อืม
โอ้เดี๋ยวคือว่าสิเอาเมื่อละข่อยก็ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวซื้อซอย2หน่วย 10,000นี่ตัวเดียวพี่น้องแต่ว่าซื้อได้แม่นสุกับผักปลาเนาะ อยู่ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหมักไม้ก่อนเนาะ แต่ว่าจุดหลักๆเพิ่นก็อยากหมักพีดาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่มีหมักพีดาแหม มันบ่แม่นยามมันเนาะเพิ่นอยากอะ บ่แม่นยามพีดา พี่ ผลไม้หมากไม้ หมักเกี้ยงแน่โดจังไดเด้
โลหนึ่ง30
บาทเนาะตัวนี้เขาก็เคยซื้ออยู่ เอา2 โลตัวนี้ มีมะขามบ่ มะขามบ่มี เดี๋ยวซื้อเอามาเคียงแค่2 โล 2 โลก็60,000ก็ประมาณ2 โล100 ตั้งใจว่าสิบ่ซื้อได้พี่น้องเอ้ยซื้อแต่ของตาเพิ่นโดยเฉพาะเลยเกียกมัก อิหยังเนาะ แต่ว่าแม่น้องโซยังสิไปซักยาอยู่นะยามมันค่ำ แต่สิเฝ้าย่างป้านหอยหอม แต่ว่ายายเพิ่นอยากอยู่
โลละแสน
โลละแสน โลละแสนโลละ180ป้าแต่ทางยายเพิ่นอยากอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า คือแพงคักแต่ว่าสิมาเฮ็ดแนวใดกิน ถุงจะได้เด็ดลำไย
ความจริง
เท่าไหร่แม่หง
จะได้ หาคือกัน อุ้ยก็พ่อตื่นกันแน่ยังหมัก
เอาเมื่อบ่ไรแล้วอันมะขาม
ข้ามบ่
ทงจะโตจะได้อันนั้น
โลละแสนล่ะ
บ่ทงอะนะ
เออทุ่งหนึ่งโลหนึ่ง
แสนพุ่นบ่เคยซื้อเคยมีแต่7-80เหรอ
โอ้ยมาเขือนอย่าง เอาก่อน15ก็ได้
90มันแล้วรุดให้ซื้อน้ำประจำนี่นะ
เออ
เนาะ
เอา
เอา90เพราะว่าสิซื้อให้คนป่วย
เอาจากโล
เอาอันเดียวนี่ละเอาเมื่อไรก็ลูกหลานกินหมดให้แต่คนเจ็บ
เออ
90เกือบ200นะ เดี๋ยวซื้อปีโป้ให้น้องโซก่อน25,000พุ่นบ่
แม่
25,000เงินไทยเฮาจักบาท
22ฮะถ้าหาเงินไทยกับจังหวัด
เงินไทยเฮาจักบาท 25 ประมาณ
30 30มันก็50เนาะ
แม่น50 บาท ตอนนี้แม่น้องโซก็ได้ออกแต่ตลาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ายังสิไปหาขายยาอยู่แม่น้องโซยังสิไปซักยานะก็แวะกวดเบิ่งอยู่ แล้วก็ยังสิซื้อยาซื้อหยังมาให้อ้ายแม่น้องโซหันก็ไข้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายแม่น้องโซหันแล้วไข้แล้วก็ปวดบ่ต้นบ่โตพี่น้องเนาะ นึกว่าสิเป็นไข้ปวดบ่นึกอะไร จังว่าสิซื้อยามาให้เพิ่นกินแน่แต่ว่าตกมาในช่วงฤดูนี่คนเจ็บจะไข้หลายพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นหยังไปจังซี่นะ ยังไงก็น้องโซก็สิพาเมื่อเพราะว่าอย่ามันมืดมันค่ำนะ ของก็ ซื้อตามเพิ่นสั่งมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องโซ่ก็ได้เพราะว่าแนวอยู่แนวกินก็บ่ได้ซื้อหยังหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันแม่ศรีวิไลเพิ่นแกงมาใหม่ถ่ายอยู่ แม่น้องโซ่ก็ได้แต่หมักแตงแล้วก็หมักผลไม้รากไม้ของตาแน่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มสิค่ำพี่น้องเอ้ยยาก็แม่น้องโซ่ซื้อเรียบร้อยแล้วก็แม่น้องโซ่ซักไว้ได้เข็มหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเข็มหนึง50,000ประมาณ เกือบ100นะเข็มหนึงนะเพราะว่าเข็มยาดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีเส้นแม่น้องโซ่ซักเข้าไปแล้วก็ยังนั่งพักผ่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเมื่อฮอดเฮือนพุ่นเขาจะไปพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นบัดนี้ ฮอดเฮือนได้พี่น้องเอ้ยน้องโซกป้าคนหาหยังลูก หึ คนหาหยังพี่ของเจ้าอยู่พี่ลูกพี่
เอามานี่อันนั้น
หลายๆอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยผม
หลายอย่างนะเขาเอามา
เต็มไปก็ทึกที่ผู้ทางน้องโซกับน้องกีบก็กินปีโป้พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายน้องโซเพิ่นว่าอร่อย
จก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 
อร่อยเพิ่นว่า เนาะ
ซิมซิมเออกินน้ำกันเลยพี่ลูก
เราทางตาก็กินมะเกี้ยงแบบนี้เดี๋ยวแม่น้องโซ่ปอกสลีไปต้มก่อน นี่พอน้องโซ่เพิ่นอยากง่ายเพิ่นก็อยากแต่ว่าในงามแฮงพี่น้องเอ้ยเห็นหมากน้อยๆนี่นะเขาจะเอิ้นหมากสะร้อยบ้านแม่น้องโซ่นี่เอิ้นหมากสะร้อยเนาะ นี่เห็นว่าหมากน้อยจะสิในได้หลายเลย เดี๋ยวน้องโซ่สิปอกให้เบิ่ง
จุดถิ่มไปหาพ่อโอ้หมดจิ ครบ
นี่อ่ะนี่เห็นหมากน้อยๆนี่นะเดี๋ยวแม่น้องโซ่แกะ
กินข้าวเนาะแม่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะ กินก่อนก็กินเถอะ อีอันนี้ว่าใจกินข้าว
ป้าดในงามแฮงก็ดีพี่น้อง
หมักม่วงหมักม่วง เออหมักม่วง แกมนุก
กับข้าวแดงพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปาดมือไปเบิดมือบ่ได้เนาะอยู่แนวกินแม่น้องโซ่ก็ได้ได้แต่แกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้แม่สิไปได้เพิ่นเนาะแม่น้องโซ่ก็ได้ไปตลาดกะติต่างไปซักยาเลยแม่น้องโซ่ก็ได้เนาะว่าแม่น้องโซ่เจ็บแอวคือแม่น้องโซ่เว้าไปแต่ว่าซักมากะรู้สึกให้แน่จักหน่อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะกาแม่น้องโซ่ก็ยังสิได้กินยาต่ออีกเพราะว่าเพื่อให้มันดีขึ้นเด้อนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันยังอยากคัดจักหน่อยนะแต่ก็ไข้แน่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมากอึกกระทึกกันที่พี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายแม่น้องโซ่กับไข่แม่น้องโซกเองก็เจ็บทั้งง่ายก็กระเพาะขึ้นปุ้ยสุนละวนพี่น้องเอ้ยเนาะจะเสียจะใดถือแล้วรู้เจ็บแล้วรู้ไข่เด้อพี่น้องเอ้ยครอบครัวแม่น้องโซกนี่เนาะ <laughs> บ่ได้ว่าแต่ฮอดจะรู้นะฮอดจะรู้เจ็บแล้วรู้ไข่พร้อมแล้วเนาะโอเคคลิปนี้แม่น้องโซกก็เสร็จขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าแม่น้องจังสิพ้อแม่น้องโซกใหม่แต่ว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไปส่องของแม่น้องโซกหน่อยเด้อเพื่อให้แม่น้องโซกได้มีกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดว่าอยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกดติดตามฝากไว้ส่องของแม่น้องโซกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ